ในตอนนี้ข้าก็ได้ทำการแชทลับกับองค์หญิง เราติดต่อกันทางแชทด้วยไง นี่ไง ข้าแอบคุยวีแชทกับนาง เจ้าเลี้ยงข้าวข้าตลอด ทำเอาข้ารู้สึกผิดเลยนะเตียวเหวียงยี่
ไม่ต้องคิดมากเรื่องแค่นี้เอง ถ้าคิดมากก็เล่าเรื่องในยุทธภพระหว่างกินข้าวให้ข้าฟังสิ บางครั้งอ่ะข้าก็รู้สึกอิจฉาอาหนวนนะ ข้ามีธุระที่ต้องสะสางหมดธุระแล้วพวกเราไปกินข้าวกัน
อิจฉาอาหนวนทำไมอ่ะ อิจฉาที่นางกินเก่งงั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าท่านย่าฝีมือท่านเล่นมุกเป็นด้วย ข้าอิจฉาตรงที่อาหนวนน่ะมีอิสระเสรีจะทำอะไรก็ได้
แต่แม่นางเหวียงยี่ทำสิ่งใด ก็นึกได้ดั่งใจเหมือนกันนะ
มันไม่ง่ายแบบนั้น แต่ก็ยังดีที่ตอนนี้มีพวกเจ้าคอยดื่มกินพูดคุยเรื่องยุทธภพกับข้านะ ฝีมือตอนข้าใส่ชุดราชสำนักแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ข้ารู้สึกเจ้ากับเสี่ยวป้อมองข้าแปลกๆไป
ข้าไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นเท่าไหร่ก็เลยตั้งใจดูน่ะ
ไม่ค่อยมีโอกาสเหรอ
ปกติเหวียงยี่ใส่ชุดจอมยุทธ พอข้าเห็นเจ้าแต่งตัวแบบนี้ก็รู้สึกแปลกตา
แปลกตา ปกติข้าแต่งตัวแบบนี้ในวังประจำ พอข้าใส่ชุดจอมยุทธแล้วรู้สึกแปลกตากว่าอีก
และตอนนั้นอาหนวนก็ทักแชทมาหาข้าพอดี เจ้าเป็นอะไรไปอาหนวน เจ้าพูดกับข้าก่อนสิ
อาหนวนน่ะมีเรื่องไม่สบายใจเลย แม้ว่าอาหนวนจะเตี้ยกว่าเจ้านิดหน่อยแต่เจ้าอะเลิกลูบหัวอาหนวนได้แล้วนะ
ฮ่าฮ่า ทำไมล่ะ
มีอะไรน่าขำเหรอ เอาจริงนะอาหนวนน่ะไม่ใช่เด็กแล้ว เลิกเล่นหัวอาหนวนสักทีนะ ข้าเป็นศิษย์พี่เจ้าด้วย
หลังจากที่ข้าคุยแชทกับแม่นางทั้งสองคนแล้ว ตอนนี้ข้าก็ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อย และข้าก็ได้รับจดหมายอีกฉบับหนึ่ง จากเตียวเหวียงยี่ที่นางส่งจดหมายลับมาหาข้า
สวัสดีท่านจอมยุทธ หลังจากพระราชพิธีหมื่นพรรษาสวนของราชวังก็มีสัตว์หายากเพิ่มขึ้น ถ้าเจ้าอยากมาดู ข้าจะส่งสาวรับใช้ไปที่ประตูราชวัง หวังว่าเจ้าจะมาพบกันนะ ข้าจะให้สาวใช้ไปรับเจ้า จากเตียวเหวียงยี่
แม่นางเตียวเหวียงยี่ นัดพบข้าอีกแล้วหรือนี่ งั้นข้าต้องรีบไปพบนางโดยด่วน นี่เป็นการเดทครั้งที่สามของเราสินะ ข้าก็เลยมายังวังหลวงแห่งนี้ ด้วยชุดใหม่ของข้าหวังว่านางจะประหลาดใจที่ข้าแต่งกายเช่นนี้
ท่านยอดฝีมือมาแล้วสินะ องค์หญิงของข้าเดี๋ยวรอให้ท่านมาพบสักพักแล้วล่ะ ข้าก็คือนางใน มีนามว่าเฉียงยี
เหวียงยี่ เอ่อ องค์หญิง ให้เจ้ามารอข้าที่นี่เหรอ
ก็ใช่ละสิ วันนี้องค์หญิงตื่นตั้งแต่เช้าแล้วแต่งตัว แถมบอกด้วยว่าวันนี้มีนัดกับเพื่อนน่ะแหม ข้าก็รู้นะว่านัดอะไรกันน่ะ ยอดฝีมือพวกเราไปกันเถอะเข้าไปข้างในรั้ววังกันดีกว่า เดี๋ยวข้าจะนำทางเจ้าเองนะ
ขอบคุณมากนะแม่นางเฉียงยี จากนั้นนางในก็พาข้าเข้ามาหาองค์หญิงถึงตำหนัก ที่นางประทับอยู่ที่นี่ ข้าตื่นเต้นจริงๆที่ได้เจอนางอ่ะ นางจะรู้สึกยังไงบ้างที่ข้าแต่งตัวแบบนี้นะ เหวงยี่ข้ามาแล้วอ่ะ เจ้าคอยนานเลยสินะ
เออไม่หรอกข้าเพิ่งทำธุระที่หน่วยดวงดาราเสร็จนิดหน่อยอ่ะก็เลยเพิ่งมาถึงที่นี่เอง นี่เจ้าแต่งชุดใหม่แล้วข้าแทบจำไม่ได้เลยนะแหมแหมก็ใช่นะสิหน่วยดวงดาราอยู่ติดกำแพงวังหลวงเที่ยวไปเที่ยวมาในราชวัง
นี่เฉียกยี
เจ้าพูดมากจริง อะไรนักหนาล่ะ เจ้าบังอาจมากนะ เอ๊ะเฉียกยีมิบังอาจเพคะ ข้าไม่ขอรบกวนองค์หญิงกับท่านยอดฝีมือแล้วจะดีกว่า เดี๋ยวเฉียกยีนะขอตัวก่อนนะเพคะ หากประสงค์สิ่งใดก็รับสั่งมาได้ตลอดเลยนะเพคะองค์หญิง แหมเขาก็รู้นะว่านัดกันน่ะ ที่แห่งนี้ใครก็จะไม่เขารู้กันทั้งวังหลวงแล้วนะว่าองค์หญิงของข้าน่ะ นางแอบนัดแม่นางท่านนี้มาพบกันสองต่อสอง ทำเป็นเดินไกลที่ไหนได้ก็อยู่กันใกล้แค่นี้เอง
องค์หญิง เจ้ากับนางนายเนี่ยดูสนิทกันจริงๆเลยนะ
ก็ข้าอยู่กับพวกนางในมาตั้งแต่เด็กนะสิ ว่าแต่เจ้าวันนี้แต่งตัวดีจริงๆเลยนะ เสื้อผ้าดูมีราคาจังเลยอะ
ก็ข้าทำงานแทบตายนะสิกว่าจะเก็บเงินซื้อชุดนี้มาได้อะข้าต้องปล้น เอ้ยไม่ใช่ ข้าต้องไปเอ่อคุ้มกันพวกชาวบ้านแล้วก็พวกมือปราบต่างๆอะนะไปช่วยเหลือคนอื่นนะกว่าจะได้ชุดที่สวยงาม แล้วข้าก็นำชุดนี้ใส่มาเพื่อที่จะมาพบเจ้าโดยเฉพาะยังไงล่ะเหวงยี่ข้าคิดถึงเจ้านะ มีภารกิจหลายอย่างที่ข้าต้องทำแต่ว่าพอเจ้านัดข้าก็รีบมาหาทันทีเลยอะเจ้าคิดถึงข้าใช่ไหมล่ะเดเหวงยี่
แน่นอนว่าข้าต้องคิดถึงท่านอยู่แล้วไปไป
ตอนนี้ข้าก็มีฐานะยิ่งขึ้นแล้วนะหวังว่าข้าจะไม่ใช่แค่คนต้อยต่ำสำหรับเจ้าอีกต่อไปอ่ะข้าพอที่จะยืนเคียงข้างเจ้าแบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะองค์หญิงข้าพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านนะถ้าท่านมีอะไรก็บอกให้ข้ารับใช้เนี่ยก็บอกมาได้เลย
ไปไปถ้าข้าจะบอกให้เจ้าช่วยดูแลหัวใจข้าล่ะ เจ้าไม่ต้องมาทำงานรับใช้เลยข้าหรอกนะ ถึงข้าจะเป็นองค์หญิงแต่สำหรับเจ้าอะข้าก็เป็นเหวียงยีของเจ้ายังไงล่ะ ไปไป
องค์หญิงท่านนี่น่ารักกับข้าจริงๆเลยอ่ะข้าแต่งตัวแบบนี้แล้วดูภูมิฐานขึ้นนะเนี่ยข้าได้อาวุธมาใหม่ตั้งเยอะเลยแม้ว่าชุดเกราะนี่จะหนักไปหน่อยแต่มันก็ดูดีเพราะว่าข้าอยากจะดูดีที่จะเหมาะสมจะยืนเคียงคู่กับท่านเวลาที่ใครๆมองมาท่านจะได้ไม่ต้องเสื่อมเสียศักดิ์ศรีไงที่ข้าแต่งกายดูดีแบบนี้ท่านจะได้เอาข้าไปอวดกับคนอื่นได้ท่านจะได้อวดแฟนของตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิใจยังไงล่ะจริงไหมเหวินยี่
โถเอ้ยไปไปข้าไม่คิดว่าจะอวดใครอย่างนั้นได้หรอกนะ เรื่องของเรายังไงก็ยังเป็นความลับอยู่อะ แม้ว่านางในของข้าจะสงสัยแต่ว่าจริงๆแล้วข้าบอกใครไม่ได้ว่าข้ากับเจ้าเป็นอะไรกัน
แต่นางในของเจ้าอะยังยืนแอบฟังเราอยู่เลยนะ นางไม่ยอมไปไหนเลยนะ ยังไงก็ตาม ถ้าคนอื่นรู้ก็คงจะไม่เป็นไร เพราะเราเป็นหญิงเหมือนกัน จะมีใครว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเจ้าอ่ะจะไม่พอใจอ่ะ ถ้าแบบนั้นนะเราหนีตามกันไปเลยดีไหม ข้าเตรียมม้าไว้แล้วอ่ะ เจ้าไปกับข้าก็ได้นะ หนีตามกันไปถ้าพ่อแม่เจ้าไม่อนุญาตให้ข้าอยู่กับเจ้า
เจ้าอย่าเพิ่งพูดไปเล่นอย่างนั้นไปเลยไปไปข้ายังบอกเรื่องนี้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่ได้นะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาจะยุ่งยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ในยุทธจักรเราอ่ะ ก็มีเรื่องสำคัญมากที่จะต้องทำอยู่ เจ้าเอาเรื่องความรักของเราเป็นรองไว้ก่อนเรื่องงานก็แล้วกันนะ ไปไป
ท่านพูดแบบนี้เหมือนข้าไม่มีความสำคัญเลยอะ
ไปไปเจ้าอย่างงอนข้าเลย ข้าจะกอดเจ้าจากข้างหลังนะ เป็นการง้ออะ
องค์หญิงถ้ามากอดข้าแบบนี้ หัวใจของข้านั้นก็เป็นของเจ้าคนเดียว ไม่ว่าข้าจะโกรธอะไร ข้าจะกล้างอนเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ เหวิงยี่ ข้าไม่กล้าจะงอนเจ้าหรอก นี่ไง ขอข้ากอดเจ้าอีกทีหนึ่ง ใครมันจะมองไงก็ช่างนะ ข้าไม่สนใจทั้งนั้น ขอเพียงแค่เจ้ามีข้าข้ามีเจ้าเท่านี้ก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ ได้เห็นหน้าเจ้าเนี่ย ข้ามีความสุขจริงเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้ขนนกที่ติดอยู่ตรงแผงคอเจ้านะมันเข้าหน้าข้าหมดแล้วอะขนนกมันจิ้มหน้าข้าหมดเลยอะเดี๋ยวข้าก็เป็นสิวหรอก ไปไปออกไปก่อนสินางในมองอยู่อะเดี๋ยวพวกเขาอะจะไปนินทากันลับหลังนะเดี๋ยวเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของข้าก็รู้หรอก เดี๋ยวเขาจะเล่นงานเจ้านะข้าไม่อยากให้เกิดเรื่องนั้นเลยอะเป็นเพราะว่าข้าตามใจนางในตลอดเลย นางในของข้าก็เลยนิสัยเสียจนได้นะสิ จริงไหมล่ะ
เหวิงยี่เป็นคนที่ใส่ใจคนรอบตัวจริงๆเลยนะ เจ้าอะใส่ใจคนในบังคับบัญชาแล้วก็ไม่เคยเฉยเมย นางถึงสนิทกับเจ้าได้ขนาดนี้แล้วก็เหิมเกริมไปนินทาเจ้าให้คนอื่นฟังอะ
ให้เจ้าเห็นข้ายิ้มจนได้อะนะ เจ้าอะก็ชมเกินไปจริงๆ จริงๆแล้ว นางในอะไม่ค่อยจะพูดอะไรหรอก นางอะมักจะตื่นเต้นมากขึ้น ถ้าเกิดได้พบคนนอกวัง นางได้เห็นเจ้าแบบนี้มาอยู่กับข้านางก็คงจะสนใจอะ
เจ้าอะทำหน้าตาร่าเริงก็น่ารักมากเหมือนกันนะเนี่ย ข้าชอบจริงๆเวลาที่เหวียงยี่ยิ้มอ่ะ จริงด้วยในจดหมายอ่ะเหวียงยี่บอกว่าจะชวนข้ามาชมสวนหรือยังไงเหรอ
หลังจากพระราชพิธีหมื่นพรรษาผ่านไป ข้าก็ได้บรรณาการสัตว์หายากจำนวนหนึ่ง สวนโบตั๋นของเราก็เลยมีสัตว์เพิ่มขึ้นน่ะ ข้าอยากจะเชิญเจ้ามารับชมสัตว์เหล่านั้นน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็เดินไปด้วยกัน
ก่อนจะไปข้าอยากจะจูงมือกับเจ้าได้ไหม ไม่มีใครเข้าใจเราผิดหรอก เราเป็นหญิงเหมือนกันน่ะ เราไปด้วยกันเถอะ
เหวียงยี่เจ้าจับมือข้าเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าทหารของเสด็จพ่อเจ้าเห็นล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็บอกแล้วว่าเราเป็นหญิงเหมือนกัน ไม่มีใครสงสัยหรอก เจ้าไม่ใช่ผู้ชายนี่
จากนั้นข้าก็ได้จับมือกับเหวียงยี่ ในพระราชวังข้างตำหนักของนางเพื่อที่จะไปชมสวนสัตว์ด้วยกัน ข้าได้จับมือนางแล้ว ดีใจจริงๆเลย เหวียงยี่แน่ใจนะว่าไม่มีใครสงสัยเรื่องของเราที่ข้าจับมือเจ้าแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าคนอื่นจะดูไม่ออกว่าพวกเรารักกัน แต่จริงๆแล้วหัวใจข้าก็เต้นตลอด ตามที่ได้อยู่ใกล้ๆกับเหวียงยี่ หัวใจเต้นแรงมาก ข้าดีใจที่เราได้แตะเนื้อต้องตัวแล้วก็จับมือกันแบบนี้ เหวียงยี่ในเมื่อเจ้าให้มือข้าจับแล้วอ่ะข้าก็ไม่อยากจะปล่อยนะ เจ้ารู้ไหม ข้าคิดถึงมือของเจ้ามาก ตอนที่ข้าได้จับกุมมันไว้แบบนี้ ข้าขอจับตลอดไปเลยได้ไหม ตลอดการอยู่พระราชวังเนี้ยเราเดินไปด้วยกันสองคนนะ เราจะไปเดทไปดูสวนสัตว์กันก็ต้องจูงมือแบบนี้นะ เป็นคู่แฟนยังไงล่ะ เจ้าทำให้ข้ารู้สึก feel แฟนเหลือเกิน
ข้าก็รู้สึก feel แฟนมากเลยอะ ไปไปเราไปดูสัตว์กันตรงนั้นเถอะ
นั่นคือนกกระเรียนเหรอช่างงดงามจริงๆนะ มองยังไงก็ไม่เบื่อเลยนกกระเรียนเหล่านี้ สวยงามแล้วก็หายากมากกระเรียนหงอนแดงเหล่านี้ แล้วเจ้าจะพาข้าไปดูอะไรอีกในสวนสัตว์อ่ะ
เจ้ามาทางนี้สิ ตรงนั้นน่ะมีสัตว์หายากด้วยนะ ข้างหน้าก็จะเป็นนกยูงขาว จากทะเลบูรพาซึ่งเป็นบรรณาการเหมือนกัน ที่มีคนมอบให้กับวังหลวงน่ะ
เวงยี่ ตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
จริงด้วยนอกด่านน่ะมอบบรรณาการเป็นกวางหางสั้นมาคู่หนึ่งนะ แต่พวกมันขี้เซามากไปดูทีไรก็หลับตลอดอะไปดูกวางหางสั้นกัน พวกมันน่ะจะยังหลับอยู่หรือเปล่า
ก็ได้เจ้าพาข้าไปสิ อยู่ตรงไหนเหรอกวางหางสั้นน่ะข้าอยากเห็นน่ะ เอ๊ะตรงนั้นนั่นไงมีกวางอยู่ด้วยอ่ะใช่ไหมล่ะ
ชูเบาๆนะ เดี๋ยวพวกมันตื่นน่ะ
นั่นกวางน่ารักมากเลยเหวียงยี่ น่ารักเหมือนเจ้าเลยอ่ะข้าว่านะ
กวางน่ารักจริงๆอ่ะไปไปข้าชอบมันนะวันนี้มันตื่นอยู่ด้วยดีจังเลย
เมื่อข้าได้ชมสวนสัตว์กับเจ้าหญิงแล้ว เราสองคนก็เหมือนกับมาเดทกันในพระราชวังแห่งนี้จริงๆ กวางน่ารักมากๆข้าอยากจะลูบหัวมันจังเลยอ่ะ ได้ไหมล่ะ ขอลูบได้ไหม
คนดูแลได้ปลูกหญ้าชนิดพิเศษเอาไว้ด้วย เจ้าจะลองเอาไปให้พวกมันไหมล่ะ
พอพูดถึงเรื่องพวกนี้ทำไมจู่ๆข้าก็รู้สึกหิวขึ้นมาเลยนะ
เจ้าเป็นกวางหรือไงล่ะ เออจริงสิข้าแอบให้คนครัวเตรียมขนมบัวหิมะไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะเอามาให้เจ้า เจ้าอยากจะทานที่นี่หรือเปล่าล่ะ
ทำไมท่านต้องแอบเตรียมให้ข้าขนาดนั้นด้วยอ่ะ มีใครสงสัยอย่างนั้นเหรอ
ก็ท่านป้าโสที่ดูแลข้าไม่ยอมให้ข้ากินขนมเลย บอกว่าองค์หญิงเหวียงยี่กินขนมอีกแล้วเหรอ กินมากไปมันไม่ดี เอาแต่บ่นข้าแบบนี้ตลอดเลยอะ นางบอกว่าข้าเป็นสาวเป็นนางต้องคอยรักษาหุ่นและกิริยามารยาท ตอนออกเรือนจะได้งดงามกว่าใครอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ข้าก็ว่าเจ้าดูงดงามกว่าใครแล้วนะ ตอนนี้เหว่งยี่ก็ดูงดงามกว่าใครในสายตาของข้าจริงๆ และนางก็แก้มแดงเมื่อข้าพูดเช่นนั้น
นี่เจ้าไปฝึกพูดจาหวานหูแบบนี้จากใครกัน แถมฝึกมาดีซะด้วย ที่มาชมข้าเช่นนี้น่ะ
วันนี้ขอบคุณเหว่งยี่มากๆเลยนะ ได้ชมสวนที่สวยงามแล้วก็เป็นอาหารตา โดยเฉพาะได้ชมหน้าเจ้า และยังได้กินของอร่อยอย่างขนมบัวหิมะด้วยที่เจ้าไม้ค่ะ
พวกเราจะมาเกรงอกเกรงใจกันไปทำไมอ่ะ เจ้าแค่มาชมสวนสัตว์ ที่นี่กับข้าข้าก็มีความสุขมากแล้วจริงๆ ไม่ต้องตอบแทนอะไร
อืม ถ้าหากเจอเรื่องสนุกในยุทธจักรอ่ะ ข้าก็จะมาชวนเจ้าบ้างนะ มีแต่เจ้าชวนข้าตลอดเลย
เจ้าสัญญาแล้วนะไปไป
ได้ข้าสัญญา จากนั้นการเดทของพวกเราก็จบลงอีกครั้ง เหว่งยี่ก็ขอตัวไปทำงานในราชสำนัก และข้าก็ได้เดินชมราชวังแห่งนี้อยู่เพียงลำพัง เดี๋ยวข้าจะพาเดินชมส่วนต่างๆของราชวังใกล้ๆกับพระราชตำหนัก ที่เหว่งยี่น่ะประทับอยู่ คนรักของข้าเป็นองค์หญิงสูงศักดิ์เช่นนี้ ข้าเองก็ต้องทำตัวให้สมกับเป็นคนของนาง ตรงนี้คือบริเวณโถงทางเดินนะ มีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็มีพวกนางกำนัลรับใช้อยู่แถวๆราชวังนี้ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปดูศาลาแล้วก็สระบัวของราชวังด้วย ยังไงพวกเจ้าอ่ะก็ตามข้ามาก็แล้วกัน แต่ราชวังอ่ะไม่ให้เสียงดัง ข้าแอบเดินเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้ ต้องระวังทหารรักษาการ ข้าจะขอไม่พูดแล้วก็จะขอพาเจ้าอ่ะเดินดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะ รอบราชวังเนี้ย ตามข้ามาสิ ข้าจะพาเจ้าไปเดินเที่ยวเล่นเอง ในฐานะที่เจ้าเป็นสหายที่ได้ติดตามข้ามารับชมการเดทครั้งนี้ ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวราชวัง เอาล่ะ ตามข้ามาทางนี้เลย